สวัสดีค่ะคุณสี
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาเยี่ยมเยียนคุณสีถึงร้านเลยอาหารอร่อยมากเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า ทานกาแฟด้วยใช่ไหมนะคะกาแฟของ
ใช่ค่ะ
MERRIS ด้วยทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตาสว่างค่ะ
ตาสว่างเหรอมันเป็นยังไง
ค่ะ ก็คือมันมองมันเหมือน มันมองแบบไม่โปร่งอ่ะ
อ๋อตามันไม่ใส
มันไม่ใสค่ะไม่
อ่ามันไม่ใส
เราพอมองตรงนี้ พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าตามันใสขึ้น
อ๋อตามันใสขึ้นอืมแล้วทานมานานยังเนี่ย
ทานเดือนได้มั้งคะ เดือน
อ๋อได้เดือนกว่าเองแล้วแล้วกินยังไงอ่ะ
เดือนกว่าค่ะ กินก็
วันละกี่ซอง
วันละซอง บางวันก็สองซองแล้วแต่ค่ะ
ประมาณก็สองซองอ่าแล้วนอกเหนือจากตาสว่างแล้วรู้สึกอะไรมากขึ้นอีกไหมอย่างอื่นมีไหม
มันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าเหมือนกันนะคะมันรู้สึกว่าหน้ามันเหมือนฉ่ำๆขึ้น
อ๋อ อ๋อหน้ามันฉ่ำขึ้นด้วยกินกาแฟเนี่ยนะ
เหมือนหน้าไม่แห้ง เพราะว่าธรรมดาแล้วกลางคืนมันกลางคืนเนี่ยเราเราต้องต้องใช้กลางคืน แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้มาเป็นเดือนแล้วนะคะ
อืม อ๋อหมายถึง
มันก็ไม่ขึ้นไม่มาก มันไม่แห้งไม่อะไร
อ๋อผิวไม่แห้งอ๋อเหรอจากกาแฟเนี่ยนะจากการดื่มดื่มกาแฟเนี่ยนะ
ใช่ค่ะรู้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 สึกด้วยตัวเอง
โอ้มันดีขนาดนั้นเลยเนาะ
เรา
อ๋อรู้สึกด้วยตัวเอง
สังเกตตัวเอง
อืมอืมอืมแล้วพรุ่งนี้จะพาเพื่อนไปทำอะไรนะคะ
ก็พาเพื่อนไปที่ <laughs> ไปบ้านพี่ทรง
บ้านพี่สมทรง
ค่ะแล้วก็
ไปทำอะไรกัน
ก็จะไปแนะนำให้ความรู้เขาเพิ่มให้แม่ดาวแนะนำความรู้เขาเพิ่ม
อ๋อคือ
ค่ะ เพราะเขาก็กินกาแฟอยู่แล้ว
อ๋อเขากินกาแฟอยู่แล้วเจ๊ตอนนี้อยากจะกินกาแฟถูก ใช่ไหมอยากอยากไปเลยได้
<laughs>
อ่า
ค่ะ
โอเคได้เลยงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ